เรื่องในวันนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วล่ะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาได้คบกับแฟนสาวได้ประมาณ 7 เดือน ตัดสินใจนัดเจอกันครั้งแรก โดยเขาเนี่ยลงทุนนั่งเครื่องบินจากนราธิวาสไปหาเธอที่กรุงเทพ ซึ่งแฟนของเขานี่แหละครับเป็นคนจัดการเรื่องที่พงที่พักอะไรให้ แฟนก็ได้ไปจองที่พักเอาไว้ให้เป็นหอหอหนึ่งแถวแถวรามอินทรา เปิดเป็นห้องเช่ารายวันราคาถูกๆ ส่วนแฟนนี่แหละครับก็จะอยู่ไม่ไกลกัน ซึ่งตัวของเธอนี่แหละครับจะอยู่ห้องเดียวกับเพื่อนที่เป็นตึกฝั่งตรงข้าม ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าทำไมแฟนถึงจองห้องให้ แล้วทำไมไม่มาอยู่กับเขา ก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายครับนี่เป็นการเจอครั้งแรก คือคบกันได้ 7 เดือนเนี่ยก็คิดว่าแฟนก็คงจะอายแล้วก็ไม่กล้ามาอยู่ด้วยกัน พอบินมาถึงนี่แหละครับก็เดินทางไปที่หอพักนั้น เขาก็ทำการเช็คอินแล้วก็รับกุญแจมา โดยเขาได้พักอยู่ห้องชั้น 8 หมายเลข 813 มันเป็นห้องมืดๆ มีกลิ่นอับตามปกติ เขาเนี่ยเดินเข้าเอากระเป๋าไปวาง จากนั้นเนี่ยก็เริ่มเช็คดูภายในห้อง เปิดดูตู้เสื้อผ้า ก็ต้องผงะเลยล่ะครับ เพราะว่าตอนที่เปิดดูครั้งแรกเนี่ย เขาเห็นว่าภายในตู้เนี่ยมันมีผ้ายันสีแดงติดอยู่ และเมื่อเขาเปิดประตูไปดูที่ระเบียง ก็ไปเจอกับยันสีแดงอีกหนึ่งแผ่นติดเอาไว้ตรงราวของระเบียง ตอนนั้นเนี่ยเขาเกิดความสงสัยมากกว่าความกลัว จะติดยันเอาไว้ทำไมวะ แต่ก็คิดแบบง่ายๆว่า เจ้าของห้องคนเก่าคงจะติดเอาไว้แหละมั้ง พยายามจะไม่สนใจอะไร แต่พอถึงตอนจะเข้านอนเนี่ยเขาก็เอาเหรียญบาทไปวางไว้ที่หัวเตียงเพื่อเป็นการซื้อที่ แล้วก็เลื่อนเตียงออกจากจุดเดิมเพื่อไม่ให้ไปทับที่ใคร ค่ำคืนนั้นนั่นแหละครับเป็นคืนแรกที่เขาเนี่ยมาถึงที่นี่ และเขาก็ได้นอนหลับไป พอนอนไปได้สักพักหนึ่ง เขากลับสะดุ้งขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนเคาะ มันเป็นเหมือนกับเสียงที่ดังมาจากในตู้เสื้อผ้านี่แหละครับ ดังตึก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  และไม่กี่วิต่อมา เขาก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำเนี่ยไหลดังออกมาจากภายในห้อง